สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลยนะคะ อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กับโอ้โหอังกฤษนะคะ เอาจริงว่าทีมนี้ฉันใช้คำเปลืองมากเลย จะ England อังกฤษลอนดอนอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลย งั้นขอใช้คำว่าโอ้โหอังกฤษละกันนะคะ มาอันนี้คือ อี พี ที่ ช็อตไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่ แต่ดูแค่ว่าวันนี้เราจะไปตะลุยกินนะคะ ไปแบบพื้นเมืองนิดนึง ไปถึงแหล่งของเขาเลยนั่นก็คือ Borough Market ก่อนจะไปเนี่ยคือตอนเนี้ยถ้าใครรู้จักแนนนะ จะรู้เลยว่าลืมตาปุ๊บกระเพาะทำงานเลยฉันต้องหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ แล้วช่วงเนี้ยก็ดูแลสุขภาพไงเพราะว่าหุ่นเรามันเสียเยี่ยวราดอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ หาอะไรรองท้องที่เกิดสุขภาพดีในตัวเรา ก็เลยพกตัวนี้มานะคะ Kimberlite นั่นเองค่ะ เป็นโปรตีนที่แบบได้ประโยชน์แบบสุดๆ รอบนี้แนนพกมาเป็นรสกาแฟนะ เพราะว่าพอทานไปปุ๊บก็ได้กินกาแฟไปด้วยเลย ก็คือแบบว่าเหมือนสองในหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแนนเป็นคนติดกาแฟต้องกินกาแฟตอนเช้า ไม่กินกาแฟแล้วมือไม้สั่นแบบจะเป็นลม รอบนี้ก็เลยพกเป็นตัวกาแฟของ Kimberlite มานะคะ จริงๆ แล้วตัวเนี้ยเขาเป็นโปรตีนคุมหิวนะคะ มีด้วยกันมา หก รสชาติเลย มีช็อกโกแลตกาแฟชาเขียว มีรส mixed berry รสกล้วยแล้วก็รสกีวีแอปเปิลนะคะ เอาจริงๆ คือแนนอะชอบกินรสกาแฟของเขาเพราะว่าหอมอย่างที่แนนบอกว่าแบบมันเป็นสองในหนึ่งเลยคือแนนเป็นคนติดกาแฟนึกออกป่ะทุกคน และเนี่ยก็ต้องพกแก้ว shake เขามาด้วยเพราะว่า เขาให้มาด้วยจ้า เป็นแบบเป็นเซตเป็นโปรของเขา นี่ หอมมากแล้วแบบแคลเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแคลเท่านั้น แล้วก็คืออิ่มอยู่ท้อง ไม่อดตายแล้วมาเนี่ย รอด คือตัวโปรตีน shake ของ Kimberlite นะคะ นอกจากจะทำให้อยู่ท้องแล้วเนี่ย ยังเพิ่มความสดชื่นแบบปลุก energy ในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็คือง่ายๆเลย ปิดฝา เช็คดีๆนะ <laughs> เพราะฉันเคยไม่ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้แน่นมาก แล้วไม่ปิดตรงนี้ก็คือกระจาย เช็คที่เช็คเลยค่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วต้องการหาตัวช่วยดีๆ เพื่อเพิ่มโปรตีน จริงๆ แล้วการคุมอาหารที่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าแบบไม่กินข้าวเราจะผอมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนต้องกินโปรตีนให้ถึงและฉันพูดบ่อยมาก ถ้ากินโปรตีนถึงยังไงก็ผอม ไม่ใช่ว่ากินน้อยแล้วจะผอมนะกินน้อยอาจจะโยโย่ปรึกษาคุณหมอได้ปรึกษาเทรนเนอร์ได้หรือว่าปรึกษานักโภชนาการได้ ส่วนดิฉันเป็นบล็อกเกอร์สาวอย่ามาปรึกษา รู้กันว่าตัวเองนั้นกินเท่าไหร่แต่ไม่รู้ของคนอื่นต้องกินเท่าไหร่แต่รู้ถ้าเกิดอยากกินดีอยู่ดีก็ Kimberlite นะจ๊ะดีแน่นอนจ้า หอมมาก แล้วคือสามารถ shake กับน้ำอุณหภูมิปกติได้เลย หรือว่าเกิดใครชอบเป็น feel แบบกาแฟเย็นอะไรก็ใส่น้ำแข็งลงไปอะไรอย่างงี้ได้นะจ๊ะ อืม อร่อยมาก ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ และอยากทานตามน้องแนนนะคะ ก็สามารถไปสั่งได้เลยเพราะว่าตอนนี้ Kimberlite เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สาม กล่องนะคะ ก็แถมแก้ว shake แบบนี้เลยจ้า เป็นแก้ว shake นะคะของ Mood Fun นะคะ มูลค่า สองพัน กว่าคุณแม่แถมฟรีไปเลยค่ะ เมื่อซื้อ Kimberlite สาม กล่องค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ add ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ก็ได้แคปแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะ เดี๋ยวแนนแปะให้ตรงนี้ดีกว่า เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครอยากช้อปปิ้งนะ แล้วแบบของดีๆ ของปังๆอะนะคะ ก็ไปช็อปกันที่ Mood Fab ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขารวมของ Celebrity ที่แบบปัวปังอยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนแนนจะพาไปดูที่ตลาดกันดีกว่าว่ามีอะไรปัวๆปังๆบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เอางี้นะฉันนะนั่งใต้ดินใช่ไหม แล้วเขาก็มีให้เลือกว่าจะเป็นลิฟต์หรือจะเป็นบันได บันไดอยู่แล้ว เดินไม่มีวันสิ้นสุดเลย บันไดวนนี่ ดูนี่ นี่ อืมร้อยยี่สิบสามขั้น เอาไว้มันงง แต่ว่าจะต้องขอเมาท์นิดนึงนะคะว่าใต้ดินที่อังกฤษเนี่ยเป็นสถานีใต้ดินรถไฟที่แรกในโลกเลยนะ เขาเก่งเนาะอุ๊ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วต้องรีบต้องรีบต้องรีบ จะต้องขอเมาท์ก่อนนิดนึงว่าอังกฤษอะรถไฟใต้ดินอะไม่น่ากลัวเท่าอเมริกา เพราะว่าจากที่เราไปนั่งรถไฟใต้ดินที่อเมริกามาแล้วอะก็คือสัมผัสได้เลยว่าน่ากลัว <laughs> แบบ homeless เขาเยอะอะไรเงี้ย แต่ประเทศอังกฤษ homeless เขาไม่ได้เยอะมากเท่าอเมริกานะคะ รถไฟก็จะสะอาดสะอ้านนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เขาสร้างมานานมากอะก็คือจะไม่มีแอร์ในนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือ ยี่สิบ องศาอะไรเงี้ย ก็คือกำลังดี ไม่อยากนึกเลยอะถ้า สี่สิบ องศาในนี้จะขนาดไหน เพราะมันไม่มีหน้าตรงหน้าต่างอะไรเลย มันมันปิดแน่น อ๋อ แต่แอบเมานิดนึงนะคะ ด้วยความที่ใต้ดินเขาอะสร้างมานานแล้วเนาะ ฉะนั้นแล้วก็คืออยู่ในใต้ดินเนี่ยจะไม่มีคลื่นเลย จะไม่มีเน็ตเลย อันนี้ก็เหมือนที่นิวยอร์กเหมือนกัน ก็จะไม่มีเน็ต อย่างแนนนะเคยถามอ้ำอ้ำที่อยู่อเมริกา อ้ำบอกว่าตอนนั่งใต้ดินอะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับนาง เพราะว่านางรู้สึกว่านางได้หยุดโลกทุกอย่าง โลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เราอยู่กับตัวเองจริงๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวที่แบบได้พักใจ แต่อย่างเรานั่งใต้ดินนั่งรถรถ บี ที เอส อะไรต่างๆฉันก็เล่นโซเชียลไม่หยุดอยู่แล้วอะของเมานิดนึงนะคะว่าบัตร Oyster เนี่ยเป็นบัตรเติมเงินนะคะ ก็สามารถแบบว่าเอออยากเติมเท่าไหร่ก็เติมเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดการท่องเที่ยวจริงๆอ่ะเขาจะมีแบบบัตร travel ด้วยนะแบบเจ็ดวันคือนั่งได้หมดเลยจะเป็นแบบรถบัสหรือว่าจะเป็นใต้ดินหรืออะไรคือนั่งได้หมด แต่ว่าน้องแนนเลือกเป็น Oyster นะคะแบบเติมเงินเอาดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแบบเออนั่งไปเยอะมากน้อยแค่ไหนกลัวไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็แบบค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็จะประหยัด สองจุดห้า ต่อการนั่งต่อเที่ยวนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเก้าสิบบาท โอเคปะวะอุ้ยสถานีนี่ใหญ่จังเลยดูดิ ดูบ้านเมืองเขาสวยสุดๆนะฉันก็กำลังหลง <laughs> ไปตลาดไปทางไหนเนี่ย อ๋อ แล้วตลาดที่น้องแนนอยู่ใกล้ๆนะคะ ที่เราจะมาก็คือจะอยู่ที่ตึก The Shard นะคะ จะเป็นตึกแหลมๆ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คด้วยนั่นแปะรูปให้แล้วกันเป็นตึกนี้ สามารถขึ้นไปทาน afternoon tea ได้นะคะ หรือว่าจะขึ้นไปชมวิวข้างบนก็ได้ แต่เอาอย่างนี้จากที่เราไปดูมาที่นิวยอร์กเนาะที่ใบหยกบ้านเรานะคะ หรือว่าจะเป็นที่ เออกวางโจวขึ้นไปถึงข้างบนน่ะ พอมองลงมา มันเล็กๆๆๆๆๆตึกมันเล็กหมดเลยอะ feeling คล้ายกัน รอบนี้ฉันก็เลยบอก อ๋องั้นไม่ขอขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่ามันขึ้นไปมันแพง มันเปลือง แดดที่นี่สวยมาก ผิวฉันสวยสุดๆ ผิวฉันสวยเกินต้านนะ อากาศดีมากทุกคน จะใส่เสื้อเกาะอกตัวเดียวแล้วก็เดินทั่วลอนดอน เอาเหอะ แต่บ้านเมืองเขาสวยเนาะ คือเนี่ยทำแค่เนี้ยก็คือสวยมากๆ แบบ ให้ดูได้ทุกมุมอ่ะ สวยอ่ะ ตลาด Borough Market ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือตึกใหม่ก็จะดูไฮซงไฮซอนิดนึง แต่ว่าเราจะไปตึกเก่ากันก่อนนะคะ มา Borough Market สิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือการทาน oyster นั่นเองนะคะ ฉันก็จะกิน oyster ให้ฉ่ำๆไปเลย บ้านเมืองเขาสวยจริงๆฉันขอพูด โอ้โหอะเทปเออลอนดอนอะมันจะพูดเยอะนิดนึงนะว่าสวยว่าสวยว่าสวยเพราะมันสวยจริง โอ้ยต้องขอเมาท์ก่อนตอนนี้อากาศ ยี่สิบเอ็ด องศาดิฉันสามารถใส่เกาะอกตัวเดียว แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนี่เจอป้ายแล้ว Borough Market อยู่นี่นะคะ ไปค่ะ อันนี้ตลาดขายของตลาดของกินอยู่ข้างนอก เออเหมือน feel จตุจักรก็มีทั้งของกินของใช้ อันนี้เหมือนชีสนี้เหมือนใน Tom and Jerry เลยอะ <laughs> ชีสยักษ์ เฮ้ยกาเมื่อกี้ฉันเจอพี่ เอฟ ซี คนหนึ่ง เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมาที่นี่ต้องกิน oyster อ่ะฉันรู้แล้วหนึ่งอย่าง และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องกินเลยห้ามพลาดก็คือเป็นอาหารสเปน คือร้านนี้ได้แล้วไปข้าวผัดสเปนนะคะ ว้าว
Wow.
amazing
Try that one.
yeah ใช่แหละ
Thailand.
อันนี้มัน
Ah.
อันนี้มันแกงกะหรี่เอ้ยแกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
เป็นกะหรี่ yeah จะอร่อยไหมเนี่ย
ลองปาเอย่าดีกว่า
อืม yeah
Try this one.
good
Yeah, okay.
อันนี้อร่อยมากเหมือนแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานบ้านเฮาเอาเลยไหม
หรอ
ทุบเลยไหมทุบเลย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 อร่อยมาก คนขายก็เด็ดเขาก็ป้อนฉันเก่งจริง ๆ เลยคนเนี้ย
Here on holiday.
Yes, this is holiday.
Holiday, yeah? Holiday. What, are you famous in Thailand?
Oh no, not famous.
You should be.
No เนี่ยน่าอร่อยมาก น่ากินสุดๆ
So จะเอาอันนี้ใช่ไหม
น่ากินมากเอาอันนี้
One paella.
Or not?
อื
Yeah, uno.
ม มาหลังจากที่ฉันได้แอลเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สบายใจ อืม มันจุยซี่มากทุกคน คือข้าวผัดอะแบบน้ำเยิ้มๆมันจะแบบเขาเรียกอะไรมันเรียกไงเค็มๆหรอเค็มๆเปียกๆอะไม่เผ็ด ไม่ฉุน ไม่มีแกงกะหรี่ ไม่มีอะไรแต่ว่าสีสันสดใส อร่อย แนนอะโชคดีมากที่แนนมาตอนเช้าแบบนี้ เพราะถ้าเกิดสายกว่านี้คนต่อแถวยาวมากๆ ก็คือนานกว่าจะได้กินนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะเนี่ย แอบเมานิดนึงร้านเมื่อกี้หนึ่งถ้วยอ่ะคือสิบปอนด์นะคะ ก็คือสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาร้านถัดไปดีกว่าอุ้ยร้านนี้ของทอดน่ากิน
อันนี้มี เบอร์เกอร์เนื้อกวาง venison แล้วก็
เฮ้ย เรากินเราสามารถกินเนื้อกวางได้ปะหรือเราต้องกินเนื้อกวางลองกินเนื้อกวางไหมอันนี้
sausage roll
sausage roll นะคะไส้กรอกหมูป่าเป็นของขึ้นชื่อของประเทศอังกฤษเหมือนกันนะคะ แล้วน้องแนนก็ได้ทำการสั่งอันนี้คือเนื้อกวาง venison โอเค venison เท่ากับสัตว์ชนิดที่มีเขา
ที่ตระกูลกวางอ่ะตระกูลกวางทั้งหลาย
look like กวาง ตระกูลกวาง นี่คือครั้งแรกนะที่จะกินสัตว์แปลกมากเลยอะแต่ว่าฉันจะเปิดใจกับสตรีทฟู้ดสองอันเก้าปอนด์ค่ะ กับร้านนี้อ๋อมันกรอบนะ หรือว่าของทอดก็พอได้อยู่
เมนูเขาคือสกอตสกอต
สกอต
ชาวสกอตอ่ะ Scotch egg ก็คือ
อ๋อ
ไข่ไข่สกอต
Scotch egg ไข่สกอต มา เปิดใจ เปิดใจ เปิดใจสุดๆ
ทำใหม่
แต่เหมือนหมู ถ้าไม่บอกว่ากวางก็ไม่รู้ เป็น feel เหมือนนางเอาเนื้อไปสับละเอียด แล้วพอละเอียดแล้วอะก็ใส่พริกไทยปรุงให้เค็ม เหมือนเบอร์เกอร์หมู และนี่คืออีกอันหนึ่ง sausage roll นะคะ
ๆโรไส้กรอก
เป็น roll ไส้กรอก แต่เป็นไส้กรอกหมูป่า
อร่อย
อืม
อร่อย
กลิ่นเหมือนกุนเชียงเลยอะแต่ว่าอร่อยเฮ้ยคนอังกฤษทำอาหารอร่อยจัง แซ่บๆ เผ็ดๆ หน่อย ส่วนแป้งที่อยู่ข้างนอกอะพายอะแป้งพายอะอร่อยอะใครมาแวะมากินร้านนี้นะอร่อยมาก
ใช่ กินนะ sausage roll
เลยอะ ฉันอยากให้เธอลองเปิดใจกับเนื้อกวาง เพราะว่าอร่อยมาก อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ อ๋อเป็นพีชเหรอเลมอน
เป็นผสม ผสม
เลมอนเนด แล้วก็มี rosé
ผสม Prosecco rosé ใส่น้ำมะนาวแล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่เป็นรสพีชค่ะ
โอเค ร้านอยู่ตรงนี้นะคะนะอร่อยอ่ะ
อืม
แต่มีแอลกอฮอล์เหรอเพราะใช่ไม่เหมือนมีแอลกอฮอล์เลยอ่ะ
ใช่
อร่อยมากก็ใครมาก็แวะมากินนะคะ
อยู่ร้านไวน์นะจะไม่มีแอลกอฮอล์ได้ไง
อ๋อ ร้านบอยอยู่นี่ ชื่อร้านอยู่นี่ แก้วนี้คือห้าเหรียญ หลังจากที่กินของคาวไปแล้วสองอย่างเราก็มาตบน้ำหนึ่งนะคะ จะบอกว่ารสชาติคือแบบสดชื่นมากๆ เหมือนสไปซ์ที่มีกลิ่นพีช เป็นรสชาติสไปซ์ที่ไม่ได้เข้มข้นมาก แบบ feel ละลายน้ำแข็งแล้ว ฉันบอกให้เลย เป็นแบบนั้น แต่ว่าอร่อย ผลไม้นางน่ากินมาก พวกตระกูลเบอร์รงเบอร์รี่ต่างๆนะ
ใช่
ดูดิ
กูสเบอรี่
อุ้ย ไม่เคยกินอ่ะ นี่ ตอนนี้เป็นหน้า nectarine นะคะ เป็นผลไม้นะคะ ที่มีลักษณะคล้ายพีช อันนี้คือพีชนะ แต่นี่ไม่ใช่พีช
อันนี้ฟิก มะเดื่อ
อันนี้ลูก fig
Fig มะเดื่อสดอ่ะมะเดื่อสด
อันนี้เก้าเก้าให้ลองชิมแล้วที่อินเดีย แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้นะคะ ลูก nectarine นะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันดีกว่า เราก็มากินเอ่อตระกูลเบอร์รี่ค่ะกูสเบอร์รี่นะคะ ปกติไม่เคยกินเลยอยู่ไทยไม่เคยกินเลยไม่รู้กินยังไง ฉันขอเด็ดหัวเด็ดหางแล้วกัน ฉันเป็นชาวบ้านอะหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่ล้างด้วยกินเลย อืม เหมือนนี่ตะลิงปิงบ้านเฮาแต่เปรี้ยวไม่เท่าแต่รสชาติเหมือนตะลิงปิงเลย ส่วนอันนี้ nectarine เฮ้ย อร่อยมาก กลิ่นพีชคือเตะขึ้นจมูกแบบ หยุดไม่ได้อะแล้วเนื้อแน่นมากๆเลยอะเนื้อแบบนุ่มนุ่มแน่นๆเลยอะเฮ้ยอร่อยมากอะอร่อยมาก หน้าตามันเหมือนแอปเปิลนะ แต่ว่า อร่อยเกินไปอะ อร่อยมาก ฉันอยากจะยกให้มันเป็นผลไม้ในดวงใจฉันอีกหนึ่งอย่าง หยุดกินไม่ได้เลยอะดมอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นพีชนะ แต่พอกัดเข้าไปแล้วแบบรสชาติตีในปากอะลิ้นโดนรสชาติปุ๊บมีกลิ่นพีช อร่อย
แม่เขาสอนให้แบบลองครั้งแรกใช่
น้องเขาลองกินหอยครั้งแรก เขาทำใจอยู่สักพักใหญ่ อืมเนี่ยทำใจเอ้ยเข้าใจ feel เลยอะ หอยใหญ่มากเลยอะ หอยใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่มาก หอยใหญ่มาก อันนี้ตกตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่มันอยู่ที่สองจุดแปด
อืม อร่อย เนื้อกรุบมากเพราะว่าเนื้อกรุบมากๆ มีความหวานหน่อยๆ แล้วก็เมื่อกี้นั่นบีบเลมอนไปก็เลยแบบเปรี้ยวแบบดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เค็มจากน้ำทะเลอ่ะแต่อยากจะบอกว่าหวานอ่ะจากความสดของเขามากๆเลยอ่ะ อันนี้นายกินไปเป็นไซส์ใหญ่สุดนายก็จะมาลองเป็นไซส์กลางนะคะ แล้วนายไม่สามารถซดน้ำได้นะนายรู้สึกว่าน้ำเขาเค็มแล้วอ่ะมัน คืออันนี้มันมันสดเกินไปอ่ะมันเค็มและคาวนะคะ อืม เต็มปากเต็มคำ เหมือนกันเลย
แนนกินผิด
อ่ะ
และตัวใญ่สองตัว
อ้าวก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกันเลย
นั่น นั่นตัวกลางอีกตัวกินไปเลยสี่ตัว
มีคนตายเพราะกินหอย oyster เยอะเกินไปป่าวะ แต่นี่คือตัวจิ๋ว
อันนี้ตัวเล็ก
จิ๋วหลิว อืม ก็จิ๋วมันกรุบ มันเด้งสู้ฟัน รอบนี้เดี๋ยวเขาใส่หอมแดงกับอะไรอะ
หอมแดง vinegar
vinegar ราด อืม เล็กกลางใหญ่ oyster เหมือนกัน ไม่ต่าง อยู่ที่อยากกินไซส์ไหนละกัน แต่ว่าร้านนี้สดมาก เพราะหวานอร่อยมากๆ ส่วนพอราดน้ำอันนี้ลงไปแล้วอะมันจะมีความแบบฉุนๆ แบบน้ำแบบน้ำส้มสายชูขึ้นมาหน่อยๆอ่ะ เออ แล้วก็มีกลิ่นหอมแดงแบบกลบกลิ่นคาวอะไรเงี้ยได้ดี ตอนนี้มือเลอะสุดๆ ขอไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ มอนเมานะคะ เป็นร้านกาแฟคาเฟ่ดังมากๆ เป็นร้านที่พี่โมเมมา ฉันไปดู vlog เขามานะคะ ก็มาตามกินตามคุณแม่ ว่าจะรสไหม ไปชิมกันค่ะ สรุปนะ กาแฟอร่อยมาก พอได้มาปุ๊บ ฉันดูดปุ๊บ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  จะหมดแก้ว สามจุดหก ปอนด์นะคะ ก็แวะมาชิมกันได้นะคะ กาแฟหอมสุดๆเลย แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตก เดี๋ยวขอออกจากตลาด Borough Market ก่อนนะคะ เสร็จจาก Borough Market นะคะ ดิฉันก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เราควรจะไปชิมอะไรเพิ่มเติมอีกกับอาหารของประเทศอังกฤษเขานะจ๊ะ ดิฉันก็คือกินจนท้องป่องแล้ว ทั้งข้าวทั้งหวานทั้งจุดไฮไลท์กินมาหมดแล้ว อีกหนึ่งร้านอาหารที่ต้องแวะมาทานนะคะ ชื่อร้านว่าโกไมนะคะ ก็เป็นเป็ด เป็นแบบ feel อาหารจีนใช่ไหมอ่ะ เราก็ต้องมาทาน
ที่เขาว่าเป็ด Four Seasons น่ะก็คือเห็นเขาว่าเชฟอะย้ายมาอยู่ร้านนี้แทนตั้งนานแล้ว
อ่างั้นเราไปลองชิมว่าอร่อยไหม แต่ว่าทางนี้ทางนั้นน้องแนนก็จะชิมทางร้านนี้ แล้วก็จะไปชิมทางร้าน Four Seasons ร้านเป็ด Four Seasons ที่ไปดังในไทยอ่ะ คืออยู่ที่นี่ แล้วฉันก็ต้องมากินสาขาต้นกำเนิดเขา
แต่ก่อนพวกแอร์สจ๊วตอะต้องหิ้วกับไปเมืองไทยอะอ๋อก็หิ้วขึ้นเครื่องกลับเวลาบินมาลอนดอนอะซื้อเป็ดกลับไป
พิวเหรอ อุ้ย จริงปะเนี่ย งั้นแสดงว่าตอนนี้มีเปิดที่พารากอนแล้วก็คือไม่ต้องหิ้วแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองชิมที่ร้านโกไมล์แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันที่ร้าน Four Seasons ด้วยว่าอันไหนปังกว่ากันนะจ๊ะ โอ้ my god ชุ่มฉ่ำมากๆ แก เกินไปปะฉ่ำมากพี่สาว อันนี้แนนสั่งมาเป็นเป็ด กับ หมูกรอบ หมูกรอบนะคะ แต่ว่าเลิศตรงที่เขามีพริกเผา คือแนนชอบมากเลยอะพริกเผาจีนอย่างเงี้ย เนี่ยพริกเผาจีนแบบเนี้ย ก็คือจะเป็น feel แบบนัวๆเค็มๆ ฉันก็จะกินคู่ไปด้วย เป็ดก่อนคำแรก อืมแก อร่อยอ่ะ feeling ข้าวหน้าเป็ดเนื้อเป็ดฉ่ำไม่เหม็นเลิศเกินต้าน หมูกรอบ อืม อืม หมูกรอบอร่อยมากกรอบเว้ยกรอบเลยอร่อยเลยส่วนตรงเนื้อข้างล่างเขาว่าแบบมันเด้งมากเลยอะแก ถ้าใครมากินร้านเนี้ยสั่งหมูกรอบ
ลูกชิ้นนะครับเออ
อร่อยกว่าเป็ด มีผักด้วย
ใช่เหมือนผักโขม
ผักขม ผักขมบ้านเฮา
โขมอะผักโขม
อืม เสียงเป็ดอร่อยมาก อันนี้เกี๊ยว อุ้ยดูควันดิพี่สาวอุ้ย อืม แต่อยากเมานิดนึง ว่าที่นี่ทำรสชาติติดเค็มมากเค็มแบบ ในว่าแนนเป็นคนกินเค็มนะ เจอที่นี่อยากร้องไห้โรคไตถามหา อืมด้วย อร่อยไหมอร่อยแต่ติดไปทางเค็มนิดนึงอันนี้วัดจากมาตรฐานปากน้องแนนนะคะถ้าใครชอบร้านนี้ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ติดเค็ม เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ และ โอเคและแล้วเราก็มาอยู่หน้าร้าน Four Seasons นะคะก็ต่อสู้กันเลยว่า Four Seasons จะเลิศหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ดิฉันก็ทำการไปเปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อยนะคะ <laughs> เพื่ออะไรเพื่อการถ่ายรูปเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือเที่ยวแต่ก่อนจะไปล่องเรือคือเติมพลังก่อนที่ Four Seasons อุ้ยน่าอีสมากแบบ juicy สุดๆ juicy มากๆอุ้ยหมูกงหมูกรอบดูถูกต้องนะคะ นี่เป็ด juicy มากๆทุกคนดูดิ แก อืมฉันบอกคำเดียวนะใครอยากกินหวาน Four Seasons ใครอยากกินเค็มโกไม
อืมจริง
แนนเชื่อว่าถ้าเกิดถูกปากคนไทย Four Seasons หวานแบบข้าวหมูแดงอย่างนั้นนะเออข้าวหมูกรอบ
หมูกรอบก็กรอบ
เอางี้ถ้าถ้าหมูกรอบแนนว่า feeling เหมือนกันแต่เป็ดถ้าอยากหวานมา Four Seasons ถ้าอยากเค็มไปโกไม อันนี้ข้าวผัดหยางโจวนะคะ น้ำแกงพริกเผาเนี่ยคือเลิศมากน้ำแกงค่ะลูกชิ้นอันนี้ผัดถั่วผัดถั่วจีนเนาะคืออร่อยมากๆชอบมาก
ยี่สิบสอง ซูจิโตะ ผัดโต๊ะเหมียว
อันนี้ผัดเต้าเหมี่ยวคือผักอะไรนะเต้าเหมี่ยวข้าวผัดหยางโจวใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ
โต๊ะเหมียว
คืออร่อยมาก อืมแกอร่อยมาก กับผัดถั่ว
อืม
อืมผัดถั่วอร่อย คือถั่วเขากรอบมาก รสชาติผัดถั่วเนี่ยมันจะเหมือนผัดพริกเผาอะส่วนผัดโต๊ะเหมียวเรียกภาษาไทยว่าอะไรอะ
เมืองไทยไม่มี
ไม่มีหรอ
ที่เมืองจีนอะบอกเยอะอะ เป็นไงอร่อยไหม
feeling ผักอะมันเหมือนไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกโต้เหมียวใครเคยกินผัดโต้เหมียวพิมพ์เข้ามาหน่อยนะ
อืม อร่อย อืม อืม
แต่ว่าก็คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินผักก็รู้สึกว่าโอเค
อร่อย อันนี้ผัดแบบกระเทียมด้วยอร่อย
อร่อยมาก
เพราะว่ากลัวผัด
ฉันว่า Four Seasons กลับมาทวงตำแหน่งแล้ว
อืม
อร่อย ขอแอบเมานิดนึงทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะเราจะพาทุกคนมา ทัวร์การนั่งเรือทัวร์เพราะปกติแล้วมีแต่คนนั่งรถทัวร์ทัวร์รถสีแดงสองชั้นแล้วก็แบบรอบเมืองใช่ปะฉันก็เปลี่ยนใหม่เป็นการนั่งเรือแต่เขาต้องเล่าก่อนว่าอากาศอังกฤษเนี่ยขมุกขมัวอย่างเงี้ยคือปกติ ถ้าวันไหนมีแดดวันนั้นเป็นวันพิเศษแต่ว่าตอนนี้เรากำลังตามหาอยู่ว่า เรือไปทางไหน เฉลยละ ฉันจะมานั่งเรือแต่ว่าเฉลยละว่า ปิดแล้ว แง เทปนี้อาจจะยังไม่ได้นั่งแต่ว่ามานั่งแน่นอนเจียบอกว่าบิ๊กเบนสวยมากข้างหลังฉันสวยมากโหคือโชคดีมากเลยเพราะว่าเขาปิดซ่อมไปสี่ปีอะทุกคนแล้วแบบเปิดแล้วตอนที่ฉันมาคิดแง่ดีว่าวันนี้ฟ้าไม่เปิดไม่โปร่งไม่มีแดดก็เลยไม่ได้นั่งเรือ อ่ะฉันคิดในแง่บวกไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาในวันใดวันหนึ่งภายในทริปนี้ฉันจะพาทุกคนมานั่งเรือให้ได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าเอ้ย ต่อให้เป็นลอนดอนก็ไม่ต่างจากไทยเท่าไหร่นะคือสีน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาบอสีเดียวกันเลย แต่ว่าตัดภาพไปนู่นบิ๊กเบนนี่เออก็เลยดูสวยหรูหมาเห่าขึ้นมานิดนึง ดิฉันได้ทำการมาถ่ายกับบิ๊กเบนแล้วเรียบร้อยนะคะรูปที่ได้ก็จะมาเป็นตังนี้แปะให้ดูละกันได้รูปมาตามนี้นะคะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คบิ๊กเบนบิ๊กเบนคือหอนาฬิกาที่ใหญ่แล้วก็สวยนะคะแต่ที่สำคัญคือบิ๊กเบนเนี่ยเขาได้ทำการซ่อมแซมมาทั้งหมดสี่ปีเต็มแล้วตอนนี้ได้เปิดแล้วนี่คือถ้าพูดถึงลอนดอนก็จะนึกถึงบิ๊กเบนเออแค่นี้เลยบิ๊กเบนมีอีกชื่อหนึ่งนะชื่ออลิซาเบธทาวเวอร์หอของพระนางอลิซาเบธเอ้ยหรือเขาทำทำทำเพื่อให้ queen ก็อาจจะเป็นไปได้อะใครรู้เรื่องนี้บอกเข้ามาหน่อยหลังจากบิ๊กเบนเนี่ยมันจะมีหนึ่ง location ที่ต้องไปถ่ายรูปกันนะคะก็คือเดินมาเลยตรงตัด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 มาตู้โทรศัพท์สีแดงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาลอนดอนก็ต้องไปถ่ายเพราะว่าคือพูดถึงลอนดอนก็จะนึกถึงรถแดงตู้โทรศัพท์สีแดงบิ๊กเบนนะสภาทาวเวอร์บริดจ์อะแต่ว่าเดี๋ยวไปอยู่ในโอ้โห อี พี ถัดไปละกันแต่ว่าไหนๆวันนี้มาแล้วเราไม่ได้นั่งเรือดิฉันก็พาทุกคนเดินละกันมันอยู่ใกล้ๆอ่ะเออก็เลยพาเดินแล้วก็แบบมาถ่ายรูปกันไปเลยละกันนะคะ อีกนิดนึงทุกคน ถ้าเกิดเดินมาจากบิ๊กเบนใช่ปะข้ามถนนเดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วมาอยู่ตรงแยกไฟแดงตรงนี้เนี่ย ถ่ายไปบิ๊กเบนนี้ได้อีกหนึ่ง location สวยมาก แล้วติดรถแดงด้วย สวยสุดๆ แล้วแนนก็ชอบมากๆ คือว่าเที่ยว summer ของโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือแบบมีตอนหนึ่งวันอ่ะมันยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะไปรอหาที่นั่งหาขนมกินอย่างที่เราบอกเราว่าจะไปปลอบใจตัวเองที่ไม่ได้นั่งเรือไปตามหากันดีกว่าว่าจะมีตรงไหนยังไงนะคะ เข้าสู่ช่วงความรู้อีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงตรงหลังตึกบิ๊กเบนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นบุคคลสำคัญของประเทศอังกฤษเขานะคะ ถ้าเปรียบเทียบของเราแล้วก็จะเป็น feeling แบบเหมือนลานกว้างๆของบ้านเราก็คือสนามหลวงบ้านเฮา แล้วตรงนี้เนี่ยเขาเขาจะมีสถานที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นโบสถ์ชื่อโบสถ์ว่าเวสต์มินสเตอร์นะคะ ก็คือว่าเพื่อทำพิธีแบบยิ่งใหญ่ อย่างเช่นสวมมงกุฎของราชินี เจ้าชายแต่งงานกันก็มาแต่งกันที่นี่นะคะ ของจริงสวยมากทุกคน คือแบบมัน touch ใจอ่ะนึกออกปะคือแบบสถาปัตย์เขายิ่งใหญ่อลังการคือสวยมากอ่ะ คือว่าง่ายว่าตรงเนี้ยเป็นแลนด์มาร์คแบบเยอะมาก ก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตึก ตรงนี้อีกหนึ่งตึก แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งตึก แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งอัน มาถ่ายรูปก็คุ้มอ่ะ พอสวยจริงๆสวยมากแล้วพี่สาว มีประท้วงกลุ่มนะจ๊ะ อ๋อ เขามาประท้วงทุกคนหน้าบ้าน นายก ประท้วงอยู่ตรงนี้จ้ะ บ้านนายกอยู่นี่จ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะ เห็นภาพสุดๆ ฝั่งตรงข้าม โอเค เรากำลังจะไปถึงอนุสรณ์นะคะ วงเวียนใหญ่
เออ
<laughs> feel นั้น feel เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือจุดแลนด์มาร์คแบบกลาง
จัตุรัส
เขาเป็นเหมือนอนุสรณ์ระลึกถึงเอ่อ
ยุทธนาวีทาฟากา
ยุทธนาวีธนากา
<laughs> ยุทยุทธนาวีทาฟากาสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษ เรียกว่าสงครามวอเตอร์ลูอ่ะ
โอเค ก็คือว่าง่ายๆว่าเขาทำเป็นเหมือนระลึกถึงอะไรอย่างงี้แล้วกันนะ
อืม
ที่แน่ๆคือเขาบอกว่าตรงเนี้ย ตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงจัตุรัสเนี้ย คือแบบ ตรงกลางของลอนดอนเลย ถ้าเอาไม้บรรทัดมาตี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 ก็คือตรงเนี้ยจุดศูนย์กลาง เอางี้นะ มาถึงปุ๊บ นางมีจัดงานข้างในอ่ะ เลยอดเข้าไป จบละราตรีนี้ วันนี้ลอนดอนไม่รักฉัน โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหัว อ่ะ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 ฉันก็ยังไม่ได้ผ่าอะไรปลอบใจในการกินนะเธอ แต่ฉันมาอีกหนึ่งจุดไฮไลท์แลนด์มาร์กก็คือ Hyde Park นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าสวนสาธารณะในลอนดอนนะ feel สวนลุมบ้านเฮาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้ของเขาอะหญ้าเขามันแห้ง แต่ต้นไม้เขาใหญ่โตมโหฬาร กิจกรรมของเราที่จะมามันคือเดี๋ยวเรามาตามหาจักรยานเพื่อจะปั่น ทั่ว เออชื่ออะไรนะ Hyde Park อุ้ยสวยมาก เช่าจักรยานก่อนนะคะทำที่ตู้ อันนี้เหมือนนิวยอร์กเลย กดตุกตุกตุก
สิบแปดบวก
รหัสไปกดเอาเอง
อ๋อ
คันไหนก็ได้ เธอถูกชะตาคันไหนเธอกดเลย
ไปก่อน
นี่อันนี้หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
สามสามสองสองสาม
ไม่ของกู
เจ๊ขวัญพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอ้ เยโอ้เยโอ้เยไปเลย The gang โอ้เย โอ้เยโอ้เย เฮ้ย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  เสือหมอบ ถึงแล้วค่ะ แม่น้ำใหญ่มากนะคะของ Hyde Park นะคะ ก็จะมีอันนี้ห่านหงส์หรืออะไร เป็ด อยู่รวมกันเป็นหนึ่ง สวยมาก เอาดีดี feel ดีสุดๆที่อยู่อย่างเงี้ย
จริงอากาศดีมากอ่ะ
มานั่งปล่อยใจอยู่ตรงนี้ได้หนึ่งวัน
เออนั่งเลยนะหนึ่งวันเดี๋ยวกูกลับ
เฮ้ยมึงนั่งคนเดียวเด้อ มึงนั่ง
เอา
มึงนั่งเลยหนึ่งวันอ่ะ
คนเดียวเด้อ มึงนั่งเลยคนหนึ่งวันอ่ะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงรถจักรยานอ่ะมึงนอนนี่เลย
จบ มึงเอาเลยกูไม่เอา
อืม
ไม่มีใครมาปล่อยใจกูเลยเหรอ
ปล่อยแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงนั่งทำอะไรอ่ะ
เรามากินเกาหลียำใจ เกาหลีเราทำไว้ เอ็ม วี พี ไง อร่อย เอาล่ะทุกคนตอนนี้คือถึงห้องแล้วนะคะ คือแบบหมดแรงอะเอาจริงหมดแรงแบบ เกินไปอะวันนี้ก็ไปมาแบบหลากหลายที่มากๆนะคะ ใครอยากทานตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านไหนๆก็แล้วแต่แนนแปะ location ไว้ให้นะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมตามน้องแนนด้วยเนาะ เผื่อใครมาแล้วก็อยากทำกิจกรรมอะไรก็ตามกันได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกนอกเมืองกันนะคะ โอ้โห อี พี ถัดไปก็จะพาไป ดูเมืองที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีทางประวัติศาสตร์ด้วย เดี๋ยวไปเล่ากันใน อี พี ถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะจ๊ะ ส่วนถ้าเมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้ตัว Kimberlite นะ ก็คือโมโหหิวแน่นอน อยู่ไม่ได้แน่นอน เพราะวันนี้คือทำกิจกรรมเยอะมาก นู่นนี่นั่นโน่นเนาะ โปรตีนเข้าสู่ร่างกายเราดีนะคะ ทำให้กิจกรรมวันนี้ดี แล้วก็มีพลังสดชื่นทั้งวันเลยค่ะ ใครสนใจก็รีบไปสั่งซื้อนะคะ เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อสามแถมแก้วนะจ๊ะ ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะตีหนึ่ง ฉันว่าฉันใช้พลังงานเยอะเกินไปละ ต้องนอนแล้วนะจ๊ะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ